คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
การงานจะเป็นอย่างไรวันนี้ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขแล้วนะคะ ใน YouTube Channel Aum Tharinee แห่งนี้นี่เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นแบบ random ค่ะ เราจะมาดูกันว่าการงานของคุณในหนึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็สำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มันอาจจะมีอะไรดลบันดาลมาให้คุณเปิดคลิปนี้ดูก็ได้นะคะ มาดูกันว่าการงานของคุณในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เปิดคลิปนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลย เริ่มจากพลังงานภาพรวมของคุณก่อนแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงเวลาตอนนี้การงานของคุณเป็นอย่างไรมาดูกัน โอ้โห คนบางคนที่มาดูคลิปนี้เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความเหมือนกับว่าคิดหนักคิดเยอะ บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ มีความกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ นอนไม่หลับเลยทีเดียวเนาะ อ่ะ มาดูกันซิเป็นยังไงอีก อืม แต่ว่าก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลือดีนะคะ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอย่างดีอยู่นะ อืม มีความสดใสอยู่เช่นเดียวกันนะคะ มีความสดใสอยู่เช่นเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่า มันอาจจะเป็นความกังวลของคุณเอง คือคุณอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่นั่นแหละนะคะ เออ แต่ว่ามีคนให้ความรักความช่วยเหลือดีนะคะ มีความสดใส มีความสำเร็จอยู่ในนั้นนะคะ อืม แล้วคุณก็เป็นคนทำงานเก่งด้วย เป็นคนทำงานดี เป็นคนที่ทำงานมีคุณภาพ มีศักยภาพสูง มีประสิทธิภาพนะคะ ในการทำงานได้อย่างดีนะคะ อืม อาจจะมี อาจจะมีรู้สึก เหนื่อยล้าบ้างบางครั้งบางที เพราะว่าเวลาทำงานกับคนนะคะ บางทีเขาก็แต่ละคนก็มีความคิดของตัวเอง มีความ เอ่อ มีแนวคิดเป็นของตัวเองเนาะ คุณก็เลยบางทีมันคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็เลยอาจจะรู้สึกแบบ เหนื่อยใจไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พัก พักผ่อนนะคะ แล้วก็ให้เวลาตัวเองสักนิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า หลังจากนี้นะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นี้แหละ ที่หลังจากคุณมาเปิดไพ่มาดูคลิปนี้ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร อืม เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตอบผล ส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ความมั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีนะคะ ความสุขสบาย สบายกายสบายใจของคุณมันจะเกิดขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คือมัน มันเป็นผลจากสิ่งที่คุณกระทำนั่นเองนะคะ อ่า ในสัปดาห์นี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรมาดูกัน อืม ถ้าใครที่ทำงานแบบด้าน ใน ในเขาเรียกอะไรอะ งานด้านแบบ ด้านมืด <laughs> เออ จะดีมากๆเลยนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จด้วย ใครที่ทำค้าขายออนไลน์นะคะ ทำอะไรออนไลน์ หรือทำอะไรเกี่ยวกับ งานกลางคืน หรืออะไรอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จเลยนะคะ จะมีพลังอำนาจ จะมีสิ่งดีๆนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของไพ่ใบนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิเลสอะไรต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่า ถ้าเกิดเป็นด้านอย่างนั้นนะก็จะดี ส่วนคนที่ ทำงานทั่วๆไปเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ อาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ คนมา สื่อสารหรือ มาพูดชักจูงคุณไปในทางที่อาจจะแบบ คุณต้องพิจารณาดีๆว่าอันไหนเป็นคำแนะนำหรืออันไหนเป็นการ นำพาไปในสิ่งที่ดีนะคะ ต้องคิดพิจารณาให้ดีนะคะ คือคุณเป็นคนมองโลกในในแง่ดี บางทีมีคนมาแนะนำนะคะ ก็ต้องรับฟังหูไว้หูเนาะ บางเรื่องนะ ต้อง ต้องคิดตัดสินใจ คิดวิเคราะห์ให้ดีว่าอันนี้มันเป็นคำแนะนำที่ดี หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าอันนี้มันเป็นเขาหวังดีจริงๆ หรือว่า เขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่านะคะ ก็คิดพิจารณาทบทวนให้ดีแล้วกันนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ การงานในหนึ่งสัปดาห์นี้ของคุณจะเป็นอย่างไร อืม มีทางเลือกให้คุณเยอะแยะมากมายเลย เป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณกระทำต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันเห็นแล้วว่า เฮ้ย คุณนะมัน เจ๋งนะ มันมีความสามารถ มีคนเป็นไปได้นะ หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะมีคนมาอยากจะซื้อตัว อยากจะจับจอง อยากจะดึงคุณไปร่วมงานนะ แล้วทำให้คุณมีทางเลือกในเรื่องของการงานเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการวางแผนไว้อยู่แล้ว คุณมีแบบเหมือนคุณมีสิทธิ์เลือกอะในทุกๆเรื่องเลยในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะทำไม่ทำอะไร คุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณอะจะไปในเส้นทางไหน คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายเลย จะบอกว่าอย่างนี้นะคะอ่ะในหนึ่งสัปดาห์นี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรอีกมาดูกันเลย โอ้โห ครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์ แล้วก็การเงินมั่งคั่งมั่งมี คือ เนี่ยผลจากเนี่ย คนที่เลือก ไม่ใช่คนที่เลือกสิ คนที่มาดูคลิปนี้นะจะบอกว่าการเงินนะขึ้นเยอะมากเลย นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกระทำลงไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลที่ผ่านมาเนี่ย มันส่งผลกับคุณจริงๆ คือคุณไม่ได้เหนื่อยฟรีอ่ะ มันทำให้ครอบครัวมันอยู่สบาย อยู่ดีมีสุข มีเวลาให้ครอบครัว แล้วก็มีเวลา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในเรื่องของการเงินมันก็มั่นคงด้วยนะคะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ มาดูกันว่าในหนึ่งสัปดาห์นี้ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร อืม โอ้โห Knight of Pentacles จะบอกว่าคนที่เลือก ไม่ใช่คนที่เลือกอีกแล้ว <laughs> คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ปังมากๆจริงๆนะคะ ปังมากๆจริงๆนะ Pentacles เนี่ย ไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นเยอะมากนะคะ ขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกระทำลงไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ย แสดงว่าหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้อาจจะเป็นคนที่ทำแบบค้าขายออนไลน์หรือทำสื่อออนไลน์หรือทำอะไรบางอย่างนะ ที่มันส่งผลให้คุณมีทางเลือกมี choice นะคะ ในการสร้างเงินสร้างทองจะเลือกเลยเลือกจะเอาเงินจะเอาทองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณหมั่นกระทำเนี่ย มันส่งผลให้คุณเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ดีๆ คือการงานของคุณต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาคุณทำงานอย่างเต็มที่นะ คุณเป็นคนทำงานเก่งนะ ทำงานดี ทำงานเต็มที่นะคะ จนบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอน เออ เหนื่อยล้าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่หนึ่งเดือน เอ้ย หนึ่งสัปดาห์จากนี้ไปนะ ความมั่นคงมั่งคั่งนะ ทั้งเรื่องการงานการเงินนะ ความสำเร็จนะคะ ของคุณเนี่ยมัน มันรอคุณอยู่นะคะ มันรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ ทำแบบที่คุณเป็นเนี่ยแหละ ทำให้เต็มที่ ทำตามความสามารถ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณโดดเด่น คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีความโดดเด่น มีคนคอยให้ความรักความเมตตา คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนตั้งใจจริงด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็มีการจัดการชีวิตหรือจัดการความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะแบบ ปล่อยวางได้เร็วอ่ะคือคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะแล้วก็ จะบอกว่าการงานทุกอย่างมัน เลิศมันดีไปหมดคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจนะคะในการ จัดการทำงานหรืออะไรต่างๆคือด้วยความที่คุณมีศักยภาพสูง มากๆมีความสามารถสูงมากๆสร้างเงินสร้างทองได้ขนาดนี้นะคุณมีช้อยส์มีทางเลือกมาให้เยอะให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะและจะทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์นะพร้อมหน้าพร้อมตานะคะตัวคุณเองก็มีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วยนี่คือภาพรวมนะคะของการงานในหนึ่งสัปดาห์ของคนที่มาเปิดดูคลิปนี้นะคะจะบอกว่าปังปังปังปุริเย่ณปัจจุบันก็ปังอยู่แล้วนะมีความสำเร็จนะคะไพ่ขึ้นเดอะซันเลยนะคะในสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ในช่วงเวลานี้นะคะหนึ่งสัปดาห์หรืออาจจะยืดไปถึงหนึ่งเดือนก็ได้นะคะ จะบอกว่าการเงินการงานทุกอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลิศจริงๆดีจริงๆนะคะมันเกิดจากผลของการกระทำของคุณนั่นเองนะคะก็ในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้คุณทำเต็มที่นะคะแล้วก็ถึงเวลาพักพักนะคะถึงเวลาปล่อยวางว่างนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะคะแน่นอนว่าความสำเร็จสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะและตามธรรมเนียมค่ะ เราจะเปิดไพ่พิเศษให้กับคุณนะคะอ๋อที่สำคัญนะคะอย่าลืมในการคิดพิจารณาอะไรต่างๆนะคะจงใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะแล้วก็ พยายามที่จะละกิเลสละอัตตาตัวตนนะคะอะไรที่มันเป็นกิเลสจะมาครอบงำจิตใจหรืออะไรเงี้ยต้องระวังให้ดีนะคะอย่าไปยึดถืออย่าไป อย่าไปกักเก็บมันไว้อย่าไปยึดถือมันไว้นะคะทุกอย่างในชีวิตมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะก็แค่รู้ว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วก็วางมันลงเกิดขึ้นแล้วก็วางมันลงแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ ให้ฟังให้ดีอันไหนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีของเราเป็นความหวังดีอันไหนที่ มันอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้คิดพิจารณาให้ดีนะคะคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้นให้คิดใคร่ครวญและพิจารณาให้ดีนะคะเพื่อชีวิตที่ดีของคุณเองนะคะคุณรู้อยู่แล้วคุณเป็นคนที่เข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้อยู่แล้วนะคะ ไพ่พิเศษสำหรับ คนที่เปิดมาดูคลิปนี้นะคะคุณได้ใบนี้ อือ เห็นไหม อ่ะ No matter how much work you have, if you work hard, you will get it done anyway. ไม่รู้แหละว่ามันจะต้อง มี ต้องทำอะไรเยอะแยะขนาดไหนแต่ถ้าเกิดคุณทำ มันเต็มที่อ่ะเออทำอย่างเต็มที่อ่ะแน่นอนว่า ทุกอย่างมันก็จะสำเร็จนะคะไม่ว่ามันจะต้องยากเย็นขนาดไหนแต่ถ้าคุณทำมันเต็มที่มันสำเร็จเสมอนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอก และคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเต็มที่อ่ะ เออ มันสำเร็จเสมอเชื่อมั่นในตัวเองว่ามันจะสำเร็จและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็จะ เอ่อคุณทำดีที่สุดอ่ะคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วมันสำเร็จแล้วเออทันทีที่คุณตั้งใจทำอย่างเต็มที่นั้นมันก็สำเร็จแล้วอ่ะเออก้าวเข้าสู่ความสำเร็จแล้วนะคะอ่ะอีกหนึ่งใบสำหรับสร้างพลังกำลังใจดีๆนะคะสร้าง เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างเบิกบานแล้วก็ตื่นรู้ให้กับคนที่เปิดมาดูคลิปนี้นะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะและสิ่งที่คุณได้นะคะก็คือ ไพ่ใบนี้ แก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายให้ใครไม่ได้การดูแลตัวเองไม่ใช่การปรนเปรอตัวเองแต่เป็นความรับผิดชอบพื้นฐานการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นแต่ละเลยตนเองอาจดูยิ่งใหญ่แต่ไม่ยั่งยืนถ้ารักที่จะดูแลผู้อื่นให้ดีเราต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ดีด้วย แก้วที่ว่างเปล่าดับกระหายใครไม่ได้เทียนที่รักจะมอบแสงสว่างและความอบอุ่นต้องรู้จักต่อไส้เพิ่มไขที่พึ่งตนเองเสมอสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนี่ จะบอกว่าตรงกับไพ่ที่เปิดมาเลยนะคะนั่นหมายความว่าหลายๆคนทำงานเต็มที่ทุ่มเทและบางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วมีความคิดกังวลหรือว่าแบบ ห่วงงานคิดแต่เรื่องงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เออ คือดีนะมันดีแหละมันดีแหละที่ทุ่มเทเนาะ แต่อย่าลืมละเลยสุขภาพของตัวเองอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเออการที่ เราทำเพื่อผู้อื่นน่ะมันดีแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะเหมือนกับแก้วเนาะ แก้วมันมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่ามันว่างเปล่า เหมือนร่างกายถ้าเรา ทำให้คนอื่นเต็มที่แต่ร่างกายเราทรุดโทรมเนี่ยมัน มันก็ มันก็ไม่ได้เกิดผลดีแก้วที่ว่างเปล่าก็ดับกระหายใครไม่ได้เทียนที่อยากจะมอบแสงสว่างให้ผู้คนแต่ ไม่รู้จักต่อไส้ตัวเองสุดท้ายเดี๋ยว เทียนเทียนไขนะมันก็จะหมด หมดไปอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ ให้ดีนะต้องหมั่นดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจตัวเองด้วยทำเพื่อผู้อื่นดี ทำเพื่อผู้อื่นนั้นดีแต่ที่สำคัญจะดีกว่านี้ถ้าเราดูแลตัวเองด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ อยากจะบอกทุกคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆนะคะให้กับคนที่มาดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานมีความสุข มีสติแล้วก็ทรงพลังค่ะฝากรายการดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขด้วยนะคะแล้วก็มีรายการอีกอื่นๆอีกเยอะเลยใน Channel Aum Tharinee นะคะแห่งนี้นี่เองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจ Aum Tharinee นะคะมีทั้งคลิปบวกแล้วก็ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขด้วยนะคะ YouTube Channel Aum Tharinee นะคะแล้วก็ TikTok อั้ม underscore ธารินีนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็มี จิตใจที่แข็งแกร่งค่ะไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย